กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน
นี่เล่นโหมดอะไรอ่ะ
สามสามไง
อ๋อ สาม วี เอส สาม
ใช่หรือว่าจะเล่นหมวดอื่น
ได้ได้ไม่เป็นไร
โอเค เริ่มเริ่มไปแล้วกันนะ
โอเค เริ่มเลย
เริ่มเริ่มเลยนะ
แล้วเล่นตำแหน่งอะไรบ้างเนี่ย
ไก่จะเล่น carry แต่ว่าถ้ามีทีมมี carry แล้วก็น่าจะมี
แล้วนี่ผมต้องเล่นอะไรอะ <laughs> คือแบบว่าปกติไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเล่นโหมดนี้บ่อยเหรอ
ก็เล่นแล้วแต่ค่ะบางทีก็เล่นแรงด้วยอะไรอย่างนี้
สรุปผมต้องเอาอะไรดีอะ เอายอนปะ
โอเค
<laughs> ไม่สิเอามาหลอดแล้วกัน
ได้ได้หมดเลย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออีฟค่ะ
อ๋อ อีฟ ใช่ไหม
ใช่
โห มาถึงก็โดนแช่แข็งเลยเหรอเนี่ย
<laughs>
เอื้อสตัน ออกของอะไรดีเนี่ย ปกติมาเล่นเกมคนเดียวเหรอ
ก็บางแล้วแต่ค่ะบางทีถ้าเพื่อนออนด้วยก็จะชวนมาเล่นด้วย
อ๋อ ถอยมาก่อนไหมเนี่ย <laughs> ไม่ทันแล้ว
อ้าวตายเลย
เรียบร้อย ตายเลย
<laughs> ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แข็งสวย
ตีแล้ว เรียบร้อย
<laughs> โดนเก็บแล้วหนึ่ง อุ้ย ไม่ทันดูอะไรเลย
ระวังตายนะ
โอ้
ถอยก่อนดีไหมเนี่ย
แจกมาเลยอ่ะ ขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไรเลย จริงๆ
โอ้โหไม่โดนเลย
กระโดดไปแล้ว
skill แต่ละนี้ อ้าวอดใจ
มาหลอดเมาหมด
มาหลอดแตก <laughs> อ่ะฮะ
เอามัน
<laughs> ขอแข็งก่อน อุ้ยไม่โดนเกือบโดน
อุ้ย ไม่โดน
ลงแรงไหม
ลงแรงเหรอ
อือฮึหรือว่ายังไงอะ
ได้นะ
ตอนแรกว่าจะไต่
ก็ดีเหมือนกัน
ต่ำๆก็ได้นะถ้ากลัวตกอะ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
วันนี้ประเด็นว่าด้วยเรื่องการเปิดไมค์นะครับ
<laughs> เป็นประเด็นหลักเลยวันนี้ใช่คือแบบเวลาเปิดไมค์พูดมันจะสนุกกว่าไงแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้เวลาเวลาเนี่ยก็แบบอันเนี้ยตลอดเลยนั่นแหละ เรามาเอาดาวกันเถอะเย่
นี่จะขึ้นแพทแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็ใกล้ๆแล้วแหละ แต่ก็นะ ตอนนี้เหลือศูนย์ดาวแล้วโกศูนย์โกหนึ่งศูนย์ดาว ใช่ เพิ่งแพ้แพ้มา
เรามีดาวอยู่เต็มเลย
อู้
ชนะทีเดียวได้ตั้งสองดาวเนี่ย
ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องชนะแล้ว แต่ว่าถ้าไม่ชนะก็ยังมีบัตรป้องกันดาวอยู่ยังไม่ตกไปโกสอง
เฮ้ย ชนะ ชนะ เราต้องชนะ
<laughs>
มาแล้วทีมงาน
อืม
โห เยอะมาก
อ้าว
ตอนนี้ทีมเราพร้อมมากเลย
<laughs> กินไฟ ปาบ
โหเหลือตัวเดียวเสียดายอ่ะ
กีเดอร์กีเดอร์ อุ้ยอีกนิดเดียวเกือบ
กลางไหวไหมเนี่ย
โอเคเลย เดี๋ยวโดน อุ้ย
ยังโอเคอยู่นะ ผมกำลังไป มาเก็บงานให้แล้วเนี่ย
triple kill กันเลยทีเดียว
<laughs> โหดปะ
โหด ถอยกันเถอะ คิวเดอร์
ใช่เราควรถอยเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่มันเยอะ
โหครบทีมมาก
ไม่กลัว
เหมือนมีคนจะเปิดให้แล้ว จังหวะนี้ต้องเข้าสุดแล้วจังหวะนี้ ไอ้รู้สึกเหมือนลิงหายนะ
ใช่ใช่
ระวังตัวด้วย หมดทีม
ยกตี้
<laughs> เป็นฝูงเลย
<laughs>
ช่วยขยับมาด้านซ้ายนิดนึงได้ปะ
ด้านซ้าย
ใช่ใช่ด้านซ้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เผื่อว่าหัวใจเราจะได้ตรงกันไงแล้ว
<laughs>
เอาปะเอาปะ งั้นผมเข้าเองเลยนะปึ๊บ
ไหวตายแล้ว
จะไปไหนลิงมานี่ซะดีๆ หมดดง เสียดายอ่ะอีกตัวเดียวหายไปไหนไม่รู้
มาแล้ว
ไปไหนมา
อุ้ยโดนลุมเหรอ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวมา หายเฉย
มาแล้วรอบนี้ไม่ไปแล้วเพราะจะชนะแล้ว
จบเลยเหรอเนี่ย
ได้
จบจริงอะ
ได้จบเลย
โห จบไวเกิน
<laughs> ดีแล้ว